โจ๊กใส่หมูหรือเปล่า
ใส่เฮียใส่
จะใส่หมูสับหรือหมูโบ
เอาหมูบด
โจ๊ก เหยาะกระเทียมพริกไทย
อันนี้ของชอบ
ใส่ขิงนิดหน่อยโรยต้นหอมผักชี
โจ๊กโอ้ยโจ๊กหมดแล้ว
อ้าว
เหลือแต่ผัดไทย กับหอยทอด
โอ้โหยมาซีแม่มึง
ฮักกันบ่ได้ดอก
อะไรวะนะ
หนูโผล่มาจากไหน
มันเหมือนไม่เข้าต่ำนะเนี่ยนะขออนุญาตนะ
อ๋อ
เออเว้ย อ่ะสรุปกูไม่ได้แดกแล้วนะ
ไม่ได้แดกนะคือหมด
โอ้ยอ่ะวันนี้ Somesort of โจ๊กเป็นไงบ้างนะ
วันนี้ Somesort of โจ๊กไม่ใช่ วันนี้เรามาอยู่กับ Somesort of Narrator นะฮะ
อ่าฮะ
แล้วถ้าเปิดด้วยโจ๊กขนาดนี้แล้วก็ต้องเกี่ยวกับอะไรละ
อ๋อเกี่ยวกับโจ๊กเกอร์ฮะ
เข้ากันสุดๆโอ้โห
คนกดเข้ามานึกว่าเขาผิดคลิป โจ๊กเกอร์เข้ามาเจอโจ๊ก
มันมีโจ๊กเหมือนกันไง
อ๋อ
พอพูดถึงโจ๊กเกอร์สิ่งแรกที่เราจะคิดถึงโจ๊กเกอร์เลยก็คือแบบ
โจ๊กหมู
ไม่ใช่เอาโจ๊กออกไปจากหัวก่อนตอนนี้
มันเอาออกยากเลย
เออ
พอพูดถึงโจ๊กเกอร์เราก็จะแบบคิดถึงแบบเฮ้ยโจ๊กเกอร์มันเป็นโรคอะไรกันวะทำไมมันแบบหัวล้อเป็นโรคทางจิตหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่ต้องขอเกริ่นก่อนว่าแบบโจ๊กเกอร์ในจักรวาล DC อ่ะมันมีหลายเวอร์ชันมากใช่ไหม
ใช่ใช่
ส่วนมากโจ๊กเกอร์มันจะได้รับผลกระทบจากตอนที่เขาแบบตกลงไปในถังสารเคมีอ่ะ มันเลยทำให้สารในสมองเขามันเพี้ยนเว้ยก็เลยกลายเป็นคนบ้าไป
อันนี้คือเวอร์ชัน comic ถูกว่าใน DC
จริงก็หลายเวอร์ชันมันก็จะประมาณนี้แหละ
ใช่
ก็คือนับทั้งหนังทั้งการ์ตูนทั้ง
ทั้ง comic ใช่
อ๋อ
พอมันมีเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นอ่ะแต่มันก็จะมีอีกหลายเวอร์ชันนะที่แบบโจ๊กเกอร์เขาไม่ได้ตกลงไปในถังสารเคมี แต่เขาแบบเจอโรคเจอสภาวะทางสังคมไม่ว่าจะสมองหรือทางกายภาพอ่ะมันเลยทำให้เขาเป็นบ้าเว้ย
อ๋อ
จากความแบบว่าส้นตีนของเมืองก็อตแทม
วันนี้เราเลยจะแบบรวมโลกของโจ๊กเกอร์ที่ไม่เกี่ยวกับถังสารเคมีมาเล่าให้ฟัง
มันเป็นยังไงสิ
แต่เราจะไม่ได้เล่าประวัติโจ๊กเกอร์แบบลึกเลยนะ
จะเล่าแค่โลกนี้ใช่ไหม
ใช่เราจะเล่าแค่โลกของโจ๊กเกอร์มันมีอะไรบ้างแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรบ้างที่ทำให้เขาเป็นอย่างนี้
อ่า
ถ้าใครอยากไปฟังประวัติโจ๊กเกอร์แบบลึกๆไปดูช่องอื่นช่องอื่นเขาทำไปเยอะแล้ว
ใช่ครับพวกสาย comic อะไรอย่างงี้
เพราะฉะนั้นเราจะมาเล่าให้ฟังว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นบ้าโรคอะไรที่ทำให้ชายคนหนึ่งกลายเป็นเจ้าชายแห่งอาชญากรรม Narrator มา โจ๊กเกอร์ ชายธรรมดาที่เกิดและโตในเมืองก็อตแธมซิตี้ เขานั้นต้องเจอกับสภาวะสังคมที่กดดันและไม่เป็นธรรม มันทำให้เขาต้องเผชิญกับโรคเครียดเรื้อรัง ซึ่งสาเหตุเกิดจากการเก็บสะสมความเครียดมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน และเป็นผลกระทบจากสภาวะสังคม และอาชีพตลกของเขาที่ไม่มีแววที่จะรุ่งโรจน์ขึ้นมา
และนอกจากที่เขาจะเป็นโรคเครียดเรื้อรัง เหตุการณ์หลายๆอย่างมันส่งผลกระทบต่อสารในสมองของเขาอย่างรุนแรง ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้ป่วยสภาวะซึมเศร้าหรือ clinical depression ทำให้เขามีอาการที่สับสนและมีอารมณ์ในเชิงลบเป็นอย่างมาก
ถึงแม้เขาจะพยายามรักษาตัวเองให้ดีขึ้น แต่กลับไม่เป็นผล ในทางกลับกัน มันทำให้เขาเห็นความเสื่อมโทรมทางสังคมของก็อตแธมซิตี้มากขึ้น และในเมื่อเมือง และสภาวะทางสังคมมันเสื่อมโทรมขนาดนี้ เขาจึงเข้าสู่เส้นทางของอาชญากรในที่สุด
และในอีกหลายเวอร์ชั่นของโจ๊กเกอร์นั้น เขาก็ยังอยู่ในอาการของผู้ป่วยโรคจิตเภท ซึ่งจะมีอาการที่ทำให้ความคิดของเขานั้นหลงผิด หวาดระแวง หูแว่ว รวมไปถึงการออกทำร้ายผู้คน ผนวกเข้ากับสิ่งที่เขาต้องเผชิญกับความเลวร้าย และความไม่เป็นธรรมของสังคม และเขาก็อาจจะมีโรคหลายบุคลิกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะในบางครั้งตัวโจ๊กเกอร์เองก็จะมีทั้งความสุขุม ความโกรธ และอีกหลาย ๆ ครั้งที่เขากลายเป็นบ้า จนสุดท้ายก็นำพาเขาไปสู่โรคบุคลิกต่อต้านสังคม หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Antisocial Personality Disorder ทำให้เขากลายเป็นอาชญากรที่ออกมาต่อต้านสังคม รวมไปถึงการก่อความวุ่นวาย จนเขาได้ชื่อว่าเป็นเจ้าชายแห่งอาชญากรในที่สุด
และในเวอร์ชันล่าสุดของโจ๊กเกอร์มีการปล่อยออกมาทำให้เราสามารถเห็นต้นตอของอาการหัวเราะหรือการร้องไห้อย่างไม่สัมพันธ์กัน ซึ่งโรคนี้จะเรียกว่าภาวะการแสดงออกทางอารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้ หรือ Pseudobulbar Affect ซึ่งโรคนี้เป็นสาเหตุที่เกิดจากเหตุการณ์ในวัยเด็กอันโหดร้ายของโจ๊กเกอร์ที่ทำให้เขาโดนทำร้ายและส่งผลกระทบทางสมองทำให้โจ๊กเกอร์ไม่สามารถควบคุมการหัวเราะหรือร้องไห้ได้ บวกกับโรคซึมเศร้าที่เกิดจากสภาวะทางสังคมและความไม่เป็นธรรมที่เขาต้องเผชิญ สุดท้ายเรื่องนี้จึงทำให้คนธรรมดาคนหนึ่งกลายเป็นบ้าในที่สุด
ก็จบกันไปแล้ว
เป็นไงเรื่องราวของโจ๊กเกอร์จากชายธรรมดากลายเป็นบ้า สุดท้ายไปเป็นอาชญากร
จริงๆมันก็เป็นแบบเหมือนสูตรสำเร็จของฆาตกรหลายๆคน <laughs> ไออะไรแบบเนี้ย
เออ
เออ
มีปม
การที่มีภูมิหลังที่เลวร้าย
เออไปโดนเรื่องเลวร้ายมาในอดีตอะไร
อืม
ใช่
แบบนั้น
ใช่ใช่มันมีแบบมีปมในใจตั้งแต่วัยเด็กเกิดเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เขากลายเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็จะมีเหตุการณ์
เออ เออบางที ก็ช็อกจนบุคลิกเปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง
เออ
เออ
แต่ส่วนมากพวกคดีหรือแบบมันเคยฟังพวกคดีฆาตกรรมมาเยอะๆก็จะเป็นแบบ คนที่เป็นฆาตกรหรือเป็นอาชญากรเนี่ยส่วนมากก็จะมีปัญหานี้ใช่ไหมแล้วก็ ก็พอมีปัญหาเนี้ยกลายเป็นโรคโรคหนึ่งขึ้นมาอะไรเงี้ยเออ
อ่าใช่ มันก็คือโรคจิตเภทแหละผมว่า
อ่า
มันเป็นอาการแบบหลอนอะจิตเภท
เออหลอนหลอนมี
ใช่
เออเออ
ความสุขในการได้ฆ่าคนอะไรเงี้ย
จริงโรคจิตเภทมันไม่ต้องเกี่ยวกับการฆ่าคนก็ได้เพราะว่าอาการของมันคือการหลงผิด
มันคือการ
อ๋อ
คือ
คิดว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ถูกอะไรแบบเนี้ย
อ่า
สิ่งนี้มีอย่างคนที่คิดว่าเอ้ยเราได้รับสารจากพระเจ้าให้ไปทำอย่างนู้นทำ
แต่
อืม
อย่างนี้หรือว่าแบบ
เออเออ
อ่า
มีคนเหมือนมีคนมาบอกว่าความจริงแล้วเราเป็นพระเจ้าหรืออะไรเงี้ย
มีคนมากระซิบ
เออ
เออ
ฟังดูแบบเริ่มมีความเสียเส้นแล้วนะ
อืม
ใช่
จริงๆโรคจิตเภทบางอันก็แบบ ก็เคยได้ยินว่าแบบมีอะไรนะโรคจิตเภทบางอันที่เหมือนเขาไม่ได้ทำอะไรแบบไม่ดีนะแต่เขาจะแบบเหมือนหมกมุ่นกับสิ่งนั้นอย่างเดียวเหมือนที่โบ๊ทบอกว่าแบบ
อ่า
เหมือนได้ยินใครพูดหรือได้ยินใครกระซิบว่าแบบให้ทำอย่างนี้
อ่า
ใช่
อะไรเงี้ยบางคนแบบ
อืม
เอ้ยต้องเก็บของสิ่งนี้ไว้นะแล้วก็แบบรวบรวมสิ่งนี้มานะอะไรเงี้ยหรือแบบไปเก็บแมวมานะเอออะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็น feel นั้นเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า
แล้วก็ยังมีโรคแบบหลายบุคลิกด้วยที่
เออ เออ
ก็ส่งผลมากเหมือนกันนะกับการใช้ชีวิตคือ
อืม
บางคนน่ะอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองทำอะไรลงไปเพราะว่าโรคหลายบุคลิกเนี่ยมันก็เป็นโรคที่อันตรายมาก
อืม จริงจริง
อ่า
ก็เหมือนแบบเราจะไม่รู้ตัวใช่ไหมว่าเออเราไปทำอันนี้อันนี้อัน
เออ
ๆใช่มันจะเหมือนเราหลับแล้วอีกคนหนึ่งตื่นขึ้นมาทำ
นี้มาอะไรเงี้ย
เออ
สิ่งนั้นแทนเราอะไรเงี้ยมันแบบมัน
อืม
เฮ้ย
เป็นแบบนั้นเลยจน
เออ
มันอันตรายมากๆ
ถ้าใครนึกไม่ออกก็ไปดูหนังเรื่องสปริตโอ้โหเรื่องนั้นนี่คือที่สุดละ
จิบ
Identity อะไรอย่างงี้เรื่อง
อ่า
เออ
นั้นก็ดี
ใช่
อ่
เออ
เรื่องนั้นคือที่สุดเลย
า
อืม
เกี่ยวกับโรคหลายบุคลิกต้องลอง
อืม
จริง
หาดูถ้าสนใจ
เออเออ
ใช่แล้วก็มีอีกโรคหนึ่งที่
อืม
ผมว่าน่าสนใจคือไอ้โรคเนี่ยโรคบุคลิกต่อต้านสังคมอ่ะ
อ๋อ
ซึ่งผมเพิ่งมารู้ด้วยนะว่ามันมีโรคนี้จริง
อืมแต่มันคืออาการต่อต้านแบบเป็นโรคไปเลยอะ
ๆอ่าใช่
คือต่อต้านทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่เราควบคุมไม่ได้อะมันไม่ใช่แค่แบบว่าหัวขบถหรือว่าแบบอยากแตกต่างอะแต่ว่าอันนี้คือแบบมันถูกบังคับให้ต้องขบถเออ
อ่า อ่า
ก็นั่นแหละโจ๊กเกอร์ก็ น่าจะเป็นหนึ่งคนที่เป็นโรคจิตเภทเฉยๆละมั้ง
อืม แล้วคิดดูว่าเขาเป็นหลายๆโรครวมกัน
อ่า
มันยิ่ง
เออ
ใช่
ทำให้เขาอันตรายสุด
จริง
ใช่
สังคมมันหล่อหลอม
ๆแต่ว่าก็ยังมีอีกหลาย character ของโจ๊กเกอร์ที่น่า
เออ
ใช่
ติดตามแหละ
ใช่
จริงจริงจริง
อันนี้ก็คือเอามาคร่าวๆเท่าที่พวกเรารู้แล้วกัน
อืมอืม
ใช่
เออซึ่งความจริงเราก็ไม่ใช่หมอไม่ใช่นักวิชาการอะไรหรอกเราก็แค่แบบเอาสิ่งที่เราเห็นแล้วก็ไปศึกษาต่อแค่นั้นเองซึ่งถ้าใครรู้ลึกรู้จริงก็มาพิมพ์บอกกันได้มาแก้กันได้
ใช่ครับ
ใช่ฮะใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการของโจ๊กเกอร์ก็คอมเมนต์มาได้ฮะ
โลกพวกนี้
ใช่
เราก็อยากเอาไปศึกษาต่อเหมือนกัน
ก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าเรื่องเกี่ยวกับโรคทางจิตอย่างเงี้ย
อืม
คือเราไม่ได้ออกมาพูดเพื่อให้คนฟังไปกลัวคนที่เขาป่วยนะ
อ่าใช่ใช่
เออ คือเราต้องเข้าใจว่าเขาไม่ตั้งใจเขาป่วยเออแต่เราไม่ต้องไปกลัวเขาแค่ต้องเข้าใจเขา
อ่า
อืม
อืม
เออ
แต่ถ้าเขาฆ่าคนเนี่ยอันนี้ก็ต้องอีกเรื่องนึง
อ่า <laughs> อันนั้นก็ให้
อันนี้ก็ไปแจ้งตำรวจซะ
เออ
เป็นทางกฎหมายไป
เออ
ใช่แต่ถ้าใครมีคนที่แบบอยู่ในกลุ่มโรคพวกเนี้ยก็ลองพาไปรักษาดูก็ได้นะเพราะก็น่าจะเป็นทางช่วยที่ดี
ใช่ครับ ลองไปบำบัดดู
จริงๆ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่มีใคร
ใช่
เออ
ดีเท่าคุณหมอแล้วล่ะถ้า
เออใช่
รู้ตัวว่าตัวเองเป็นก็ไปหาหมอซะ
อ่า
เออเราก็เอาตัวละครตัวหนึ่งในโลกภาพยนตร์โลกการ์ตูนมาวิเคราะห์เฉยๆแล้วกันก็ถ้าใครที่มีปัญหาก็ปรึกษาจิตแพทย์ดีกว่า
ใช่
สำหรับตอนโจ๊กเกอร์ก็ประมาณนี้ใครชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็
กดไลค์
กดไลค์ซะ
เอาหมูโบ ด
เออ
ไม่ชอบก็หมูโบ๊ทไปอ่ะ
กดแชร์ เออ
โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ
เจอกันฮะ
โจ๊กใส่หมูหรือเปล่า
ใส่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 
เออก็ดีดี
<laughs> เอออิ่ม
ก็ไม่มีอะไรก็กินไปให้อิ่มเอา ตามสบายเอา